โอเคก็สวัสดีครับทุกท่านนะผมอยู่กับผมครับผม อาร์ ยู แอนด์ Pro X นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาดูของใน Lazada นะครับผมเอ้ย Lazada ครับผมเฮ้ย Lazada ครับผมเฮ้ยถูกแล้ว โอเค วันนี้อารมณ์ดีเออ นี่ใน Lazada เลยจะมาดูของนิดๆหน่อยๆ เมื่อกี้อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 สิบแปดบวก อะไร อ๋อ มือไม่ดู ชมพ่อโอ้ยกูรู้แล้วไม่ต้องสอน อืม คนนี้ โหยดาบเหรอ อะไรนะ แค่นี้ ติดตามติดตาม นี่กำลังติดตาม ผมจะมาซื้อในของร้านนี้ครับผมเป็นร้านในนี่ครับผมก็สามารถมาซื้อได้นะครับผม เป็นร้านอันนี้นะครับ มาใหม่ นี่จะเป็นแบบของไม้ล้วนนะผมนี่ไม้แต่เหมือนนะครับผมพญานาคอะไรต่างๆนะครับเต่า ทหารขวานไม่ใช่ดิไอ้นี่ทอง มีขวานด้วยนะครับผมนี่ บ้านอะไรต่างๆนะผมทำมาจากไม้หมดเลยนะนี่ขวานทองทำมาจากไม้ นี่ปืนทำมาจากไม้ดาบดาบก็มีครับผมดาบก็มีขายนี่ ดาบอันนี้สองอันนะผมไม้เหมือนกัน ธนูก็ไม้อะไรไม้ไม้หมดเลย คือเขาขายเป็นไม้ผมผมก็เลย นี่ช้อนก็ไม้ผมดาบอะไรต่างๆนะครับ แต่ผมอยากซื้ออันนี้มากกว่านะครับผมเป็นของที่ผมอยากซื้อ หาแป๊บนึงนะ คาตานะก็มีขาย อะไรเนี่ย มีมีดขายด้วย ที่หวีผมไม้ก็มีเยดโดโคโลโมส ขุยก็มี แต่ผมจะหาของอันอย่างหนึ่งเลยแต่มันหายากหน่อย อืม โอ้ยหายากว่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงต้องใช้แผน B แผน B คือแบบนี้ไง กดเข้าไปที่ร้านของเขาตอนที่เขาขาย แล้วก็เลื่อนหา แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เจอถ้าผมเซฟเอาไว้ เซฟเอาไว้มันก็ไกลพอใช้ได้นะ ไม้หมดเลยนั่นน่ะ บางทีก็มีเหล็กบ้างนะ เพราะเขาไม่ได้ขายไม้อย่างเดียวแหละ เขาจะขายไม้อย่างเดียวนี่มันไม่ใช่ ต้องมีอันอื่นบ้าง ใช่ปะ เป็นไม้ที่แปรรูปแล้วนะ ทำมาเป็นแบบอะไรต่างๆ คือเขาฉลาดนะเนี่ย ฉลาดใช้ได้ สองร้อยคิว โอ้ยทำไมมีดมันหายากจังวะตัดเย็บ <sighs> แม่งกว่าจะเจอ แม่ง เจอสักที โอ้ย นี่ครับผม เป็นดาบ ดาบเล็กนะครับผม เป็นผม เป็นของที่อยากได้ ไม่มีใครรีวิวเลย แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไร ซื้อเลยนะครับผม ขายแล้วเจ็ดอันเหรอ ยังไม่มีคะแนน ยังไง เอามาสองชิ้น คนรวย ตัดคลิปก่อนแล้วกันนะ เอ้ย เดี๋ยว มึงเซ็นเซอร์ด้วยนะ ไม่ต้องตัดคลิปแล้ว เดี๋ยวไอ้ตรงนี้เป็นที่อยู่ของผม เดี๋ยวจะให้ช่างตัดต่อของมันเซ็นเซอร์ มึงเซ็นเซอร์นะ มึงไม่เซ็นเซอร์กูตัดเงินเดือนมึงจบ อุ้ย ไม่แพง มาซื้อกันได้เลยนะครับผม รา- ราคานี้คือคุ้มมากๆเลยนะครับผม มา เซ็นเซอร์ไหน เอ้ย ขอโทษทันยาครับ คืออารมณ์มันพามา <laughs> เกี่ยวกับอารมณ์ว่าผมไม่ได้เกี่ยวกับผมนะ เลยไอ้ ไอ้นี่อะไรเนี่ย เอ้า อะไรไม่เล่น โอ้ เนี่ยท่านผู้ชมเคยแบบมาเจออะไรก่อกวนแบบนี้ป่ะ แบบตอนเราสั่งของหรืออะไรแล้วเราก็โดนก่อกวนนะ อะไร ทางเดียว อืม <laughs> เข้าใหม่ จบ มีเยอะแล้วไม่เอาแล้ว นี่อะ รับทราบ จำนวนสองชิ้นไม่มีประกัน โอเคครับผม ก็แค่นี้นะครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย